ขอย้ำอีกที ภาพนี้เป็นภาพจริง คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง หรอ
เฮ้ย นั่นไงไปจัดการมัน
โอ้ยลูกค้าเยอะมากต้องใจเย็นๆก่อนนะคะคุณลูกค้า เพราะว่าสินค้าของเรานั้นดีมาก เพราะว่านี่คือยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรนะคะ
มีส่วนผสมของมังคุดช่วยเรื่องกลิ่นปากและรักษาแผลในปาก ข่อยช่วยเรื่องฟันผุและลดการสะสมของคราบจุลินทรีย์ แก้วช่วยบรรเทาอาการเหงือกอักเสบ พญายอช่วยสมานแผลและลดการอักเสบในช่องปากให้หายเร็วขึ้น
ใบบัวบก ว่านหางจระเข้ช่วยสมานแผลและลดการอักเสบในช่องปากให้หายเร็วขึ้น
มีเทคโนโลยีขจัดกลิ่นปากจากประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย กลิ่นหอมละมุน ไม่เฝื่อน ไม่แสบปาก
ที่สำคัญไม่แพงนะคะ ใช้ได้ทุกวันใช้ได้ทุกวัยนะคะ อุ๊ยเอากี่หลอดดีจ๊ะเอากี่หลอดดี อุ๊ยอุ๊ยนี่มีหลายหลอดเลย นี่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 ไปเลยค่ะ
ไปติดตาม DokBuaKu ได้ทุกช่องทางเลยนะทุกคน